เงอร์เนี่ยเป็นจุดกำเนิดของภาพยนตร์ Fantastic Four ฉบับแรกของโลกขึ้นมาครับในปีคริสต์ศักราช หนึ่งเก้าเก้าสี่ ครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแบรนด์ไอชิงเออร์ครับได้ร่วมกับคอนสแตนฟิล์มเพื่อสร้าง Fantastic Four ฉบับนั้นขึ้นมา แต่ท่านผู้ชมก็คงงงว่า เฮ้ยพี่แล้วทำไม Fantastic Four ฉบับนั้นมันถึงไม่ดังเลยวะเอาง่ายๆว่า Fantastic Four ฉบับเนี้ยมันเป็นภาพยนตร์เกรด B ครับใช้ทุนสร้างเพียง หนึ่ง ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเองครับมันเกรด B ไม่พอมันเหมือนมันจะไม่ได้ถูกฉายอย่างเป็นทางการด้วยครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านของแบรนด์ไอชิงเออร์เนี่ยได้ตัดสินใจซื้อลิขสิทธิ์มาเวลเนี่ยทำข้อตกลงกับทางด้านของสแตนลีนะแต่สแตนลีเนี่ยบอกว่าถ้าแบรนด์ไอชิงเออร์เนี่ยไม่สร้างทางด้านของหนัง Fantastic Four ขึ้นมาภายใน สิบ ปีนะลิขสิทธิ์ Fantastic Four เนี่ยจะกลับมาอยู่อ้อมอกของ Marvel อีกครั้งหนึ่งนี่มันก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุครับที่ทำให้แบรนด์ไอชิงเออร์เนี่ยมันกดดันเป็นอย่างมากครับในการที่จะสร้างภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่เรื่องหนึ่งในยุคที่เศรษฐกิจมันไม่ดี